สวัสดีค่ะ สาวิตรีโกสุมสวรรค์ค่ะ พี่พึ่งค่ะ พี่เลี้ยง anuban2ทับหนึ่งค่ะ ดาวบานเย็นค่ะ
สวัสดีค่ะมคพรสุขขาพี่โอ๊คค่ะ พี่เลี้ยงชั้น anuban2ทับสองดาวสีเหลืองทองค่ะ
สวัสดีค่ะ ปณิชาไทยเพชร ชื่อเล่นพี่ตัวค่ะ พี่เลี้ยง anuban2ทับสามดาวสีน้ำเงินค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมุกดาพูลผลค่ะ พี่มุกค่ะ พี่เลี้ยง anuban2ทับสี่ดาวสีส้มค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาววลิศราบำรุงวงศ์พี่เฟิร์น พี่เลี้ยงประจำชั้น anuban2ทับห้าดาวน้ำตาลค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสิริการดาวันพักทรัพย์ พี่เก๋ค่ะ พี่เลี้ยง anuban2ทับหกห้องดาวสีม่วงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุมาลีใจเสงี่ยม พี่มด เป็นพี่เลี้ยงอยู่ชั้น anuban2ทับเจ็ดดาวสีแดงค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวนฤดีมีศักดิ์ พี่หนึ่งค่ะ พี่เลี้ยงห้องอสองทับแปดดาวฟ้าค่ะ
ชื่อนางปวีณาเขตจรไข ชื่อเล่นชื่อพี่นา อยู่ anuban2ทับเก้าค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่อ๋อย ชื่อจริงชื่อคนึงสุขสุทธิจัญญา เป็นพี่เลี้ยงอยู่ anuban2ทับสิบดาวชมพูค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางรักนารารักนา ชื่อเล่นชื่อพี่แอนค่ะ เป็นพี่เลี้ยงประจำชั้น anuban2ทับสิบเอ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่พานิชาใจกล้าค่ะ ชื่อเล่นพี่ไก่ พี่เลี้ยง anuban2ทับสิบสองดาวสีเขียวอ่อนค่ะ